สวัสดีค่ะ ใกล้ๆจะหมดแล้วนึกขึ้นได้สามีเพิ่งมาถ่ายวิดีโอให้เห็นไหมคะข้างล่าง ดกดก เด็ดช้าไปค่ะ มีเน่าก็เยอะ เด็ดไม่ทันปกติต้องเด็ดก่อนปีใหม่นะคะ แต่ว่าปีนี้เด็ดช้าค่ะ หรือว่าไปทำที่รถเอายังไงดี ปกติจะยังไม่กินนะคะ จะเก็บไว้เป็นเดือนๆถึงจะกิน แต่ว่าวันนี้จะชิมให้ดูค่ะ <laughs> ไม่รู้จะเปรี้ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่าส้มนี้เขาต้องการให้เก็บไว้เพื่อที่ลืมต้นอันส้มนี้ไม่มีเมล็ดนะคะ เห็นไหมคะ ส้มนี้ไม่มีเมล็ดค่ะ หวานค่ะ เวลาได้ที่แล้วนะคะ ยังเปรี้ยวอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่ก็กินได้ค่ะ ไม่ถึงกับเปรี้ยวที่สุด เพราะว่าเวลานี้หนาว ถ้าไม่หวานจริง ๆ จะเป็นเปรี้ยวนะคะ แต่ว่าใช้ได้ค่ะ ไม่มีเมล็ดค่ะ ส้มนี้นะคะ เอา <laughs> วันนี้อากาศนิดหน่อย ดีๆค่ะ ถ้าอากาศหนาวจะเป็นเปรี้ยวที่สุดนะจะเป็นเปรี้ยวนะคะแต่ว่าวันนี้บุญสมนิดหน่อยร้อน ชิมไหมคะทุกท่าน หวานก็หวานเลย เปรี้ยวก็เปรี้ยวค่ะ <laughs> สามีบอกเปรี้ยว แต่ว่าวุ้นสมกินได้ค่ะ ต้นนั้นจะเป็นส้มเช้งเอามาจากบ้านเรานะคะ ซื้อส้มเช้งมาจากบ้านเราแต่ว่าเป็นสีเหลือง ไม่รู้สาเหตุอะไร ปกติส้มเช้งบ้านเราจะเป็นสีเขียว หมออีไก <laughs> ได้ไหมจ๊ะ บุญสมกินคนเดียว